สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนนะคะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะคะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ เป็นวันหยุดของใครหลายๆ คนนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนไปเที่ยวไสแน่ค่ะมื้อนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาวนะคะเนาะ หยุด 3 มื้อนะคะเนาะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะทุกคน มื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องอีกคือเก่าค่ะทุกคนนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องไอ้น้องหมาแหมค่ะทุกคน น้องหมาเนาะ ตอนนี้ลำไยแบบว่าสงสารน้องหมานะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่นแบบว่า ต้องล่ามเพิ่นน่ะแหมค่ะทุกคน ต้องล่ามเพิ่น ล่ามน้องหมานะคะทุกคน เพิ่นน่ะไปกัดนะคะเนาะ ไปกัดแมวจั่งซี้แหมค่ะทุกคน ไปไล่แมว มันไปไล่จั่งซี้นะคะ แมวละย้าน ก็ไปกัดแมวกัดหยังนะคะทุกคน บัดนี้ก็เลยต้องแก้ปัญหาแก้ไขนะคะ ก็เลยว่าสิมัดเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปไล่แมว ไปกัดแมวนะคะ แล้วก็ไปหากัดไก่ <laughs> ไก่ที่เพื่อนบ้านเพิ่นเลี้ยงไว้นะคะทุกคน ไก่น้อยเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ก็เลยสงสารเพิ่นนะคะทุกคนตอนเนี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ลำไยก็พยายามนะคะ เล่นกับเพิ่นแล้วก็ทำใจเนาะค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะทุกคน ลำไยก็มาถ่าอ้ายนะคะ พอถ่าอ้ายแล้วมีเวลาว่างเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไสอีกคือเก่าค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่าย ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงกว่านะคะ จะบ่าย 3 โมงแล้วนะคะเนาะ บ่าย 2 โมงกว่าจะบ่าย 3 แล้ว อ้ายเพิ่นเลิก 4 โมงแลงค่ะ เลิก 4 โมงแลง บัดนี้ลำไยก็เลยมาถ่ารับเนาะค่ะเนาะ มาถ่ารับ นะคะ หลังจากเฮ็ดงานบ้านนะคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วนะคะเนาะ ก็มีเวลาว่าง ก็เลยมานะคะ <laughs> ส่วนหมาน้อยก็อยู่บ้านนะคะทุกคน ให้เพิ่นอยู่บ้านเนาะ บ่ได้เอามานำนะคะ เอามาแล้วเพิ่นก็ เดี๋ยวเพิ่นก็เวียนหัวอีกคือเก่านะคะเนาะ เจ้าลาเต้นะคะทุกคน เจ้าลาเต้ แต่เพิ่นก็ดีขึ้นอยู่ดอกค่ะทุกคน ดีขึ้นค่ะ หมายถึงว่าเพิ่นบ่งอแงนะคะ แล้วก็บ่ฮ้องบ่หยังนะคะเนาะ แต่เฮาน่ะรู้สึกสงสารเพิ่นแค่นั้นเองอะค่ะ แบบว่ารู้สึกว่าเพิ่นนี่แบบ มันโดนกักขังเนาะค่ะเนาะ โดนมัดไว้ล่ามไว้ แต่ว่าโซ่ที่ล่ามไว้ก็ยาวอยู่ค่ะ ยาวอยู่นะคะ เพิ่นก็นอนเล่นอยู่หั่นล่ะค่ะทุกคน จากปกติเพิ่นเคยไปแล่นเล่นหม่องหั้นหม่องนี้ไกลนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนให้อ้ายเพิ่นกลับบ้านแล้วค่อยไปปล่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะทุกคน มื้อเช้าแม่ก็ปล่อยไว้อยู่ค่ะ ปล่อยให้เพิ่นไปแล่นเล่น ทำธุระส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มัดไว้นะคะ คือเก่านะคะทุกคน <laughs> คันได้กลับไปอยู่บ้านอยู่หยังนี่ก็ไคอยู่ค่ะทุกคน ถ้าก็ได้กลับไปอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านก็ไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เพิ่นก็สิได้แล่นนะคะ แล่นเล่นนำสวนยางนะคะ นำไร่นาจั่งซี้นะคะทุกคน ปล่อยเพิ่นเป็นอิสระนะคะเนาะ อันนี้ก็สิดีอยู่ค่ะทุกคน อุ๊ย ร้อนไหมคะทุกคน เหงื่อออกเลยนะคะ อันนี้ลำไยอยู่ในรถนะคะ อันนี้ก็ไปตัดผมมาใหม่เนี่ยค่ะทุกคน ตัดผมออกนะคะ ไปซอยออกค่ะ ซอยผมออก <coughs> ไปซอยผมออกค่ะ เพราะว่าผมมันยาวแล้วก็มันเสียเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะค่ะเนาะ ในวันหยุดค่ะทุกคน เดี๋ยวลำไยจะพาไปอัปเดตพืชผักสวนครัวนะคะเนาะ พืชผักสวนครัว บักเขือนะคะ พวกบักเขือบักหยังเฮานะคะทุกคน มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องหยังดีค่ะทุกคน คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ คันอยากให้ลำไยเว้าเรื่องอิหยังแหน่จั่งซี้นะคะทุกคน เว้านัวหัวม่วนนะคะเนาะ เว้าเล่นนำกันไปนะคะทุกคน เฮาก็แนะนำกันได้เนาะค่ะเนาะ แนะนำประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าแบบว่าแบ่งปันสิ่งดีๆ หรือว่าแบ่งปันเรื่องราวดีๆ นะคะ ให้กันและกันนะคะ ได้นำไปใช้ในชีวิตนะคะ ประจำวัน หรือไปใช้ในปัญหาต่างๆ หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ จั่งซี้นะคะทุกคน คือลางคนมีปัญหา หรือเหมือนกับลำไยก็คือกันค่ะทุกคน แต่กี้ลำไยก็มีปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นนะคะเนาะ ลำไยก็ฟังหลายๆ คนเว้า ฟังเทิงเป็นคุณครูนะคะ ครู หรือว่าแม้แต่พระอาจารย์ที่เพิ่นเป็นพระเป็นหยังจั่งซี้นะคะทุกคน ลำไยก็ฟังแล้วก็เว้า ฟังเพิ่นเว้านะคะเนาะ ฟัง มันก็ได้ข้อคิดหลายอย่างนะคะทุกคน ได้ข้อคิดหลายอย่างนะคะเนาะ ลำไยก็เอามาปรับ มาใช้ในชีวิตประจำวันของลำไยนะคะ ก็เป็นเรื่องดีนะคะทุกคน เป็นเรื่องดีนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังรดน้ำต้นไม้ค่ะทุกคน เสียงน้ำต้นไม้เข้า เดี๋ยวลำไยปิดประตูแง้มๆ ไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดประตูแง้มๆ ไว้ นะคะ <laughs> ฮ้อนเด้อค่ะ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนค่ะทุกคน มื้อนี้ฮ้อนเด้อค่ะ อากาศฮ้อนนะคะเนาะ อันนี้เงียบขึ้นกว่าเก่า เมื่อกี้นี่ลำไยเปิดประตูไว้ค่ะ แบบ อันนี้เปิดแง้มๆ ไว้เนาะค่ะ ซ้ำถ่าอ้ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน <laughs> ก็มาเว้าเล่น เว้าทักทายพี่น้องคือเก่านะคะเนาะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะทุกคน อาทิตย์ละหนึ่งมื้อนะคะเนาะ ถ้าอาทิตย์ใดลำไยว่างนะคะทุกคน ก็แสดงว่าพ้อกับลำไยจั่งซี้ทุกอาทิตย์นะคะนะ ถ้าลำไยว่างแล้วก็บ่ได้ไปไสนะคะทุกคน มื้อนี้เปลี่ยนมุมเด้อค่ะ เปลี่ยนมุมจอดรถมาจอดตรงฝั่งทะเลเนาะค่ะเนาะ ฝั่งรีสอร์ทฝั่งนี้ ปกติจะไปจอดฝั่งนู้นค่ะทุกคน ค่ะ ลำไยว่าฮอดไสแล้วคะทุกคน <laughs> นั่นแหละการใช้ชีวิต ลำไยมักเว้าเรื่องนี้ เพราะว่าหยังติคะทุกคน เพราะว่า แต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยลำไยแบบว่ามีปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่น คิดหยังบ่ออก บัดนี้พอลำไยได้ฟังนะคะ ได้ฟังเรื่องราวของคนนั้นคนนี้นะคะ ได้ฟังประสบการณ์ ได้ฟังเทิงธรรมะ ได้ฟังเทิงพระเพิ่นเทศน์นะคะ ได้ฟัง เขาเอิ้นว่าหยังก่อเนาะ เป็นอาจารย์ เป็นครูหลายๆ คนนะคะ ลำไยก็ฟังหลายอย่าง พอฟังแล้วบัดนี้ เฮาก็มาเปรียบเทียบ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเฮานะคะทุกคน หรือว่าใช้ในปัญหาชีวิตที่เฮาพบอยู่นะคะ ที่เฮาประสบอยู่ มันก็เป็นทางออกให้เฮานะคะ ได้คิดนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตของเฮา มันก็ได้ มันก็เฮ็ดได้นะคะทุกคน มันก็ผ่านไปได้เลย มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่า รู้สึกว่าโอเค เฮาผ่านไปได้ เฮามีแบบว่า มีแรงจูงใจ มีข้อคิดจั่งซี้นะคะทุกคน มีข้อคิดเนาะ ลำไยก็เลยมัก ลำไยมัก มัก มักฟังนำค่ะทุกคน มักฟังไอ้เวลาที่มีเพิ่นเว้านะคะ มีครูหรือมีแบบว่าเขาเอิ้นว่าหยังก่อเนาะ ลำไยคิดศัพท์คำนั้นบ่ออก อิหยังก่อเนาะ ลำไยลืม <laughs> ลำไยลืมชื่อ ลืมนะคะ อยู่ดีๆ ก็ลืมอัตโนมัตินะคะ โอ้ โค้ช <laughs> คิดพ้อแล้วค่ะทุกคน โค้ชจั่งซี้นะ โค้ชหมายถึงว่าโค้ชความรัก โค้ชการใช้ชีวิตนะคะ โค้ชเรื่องต่างๆ ที่เขาเอิ้นว่าโค้ชกันนะคะทุกคน ลำไยก็เข้าไปฟังเนาะค่ะเนาะ เข้าไปฟังโค้ชแต่ละคนเขาเว้าจั่งซี้นะคะทุกคน เว้าให้กำลังใจ เว้าให้เฮาแบบว่ามีพลัง มีแรงบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจที่สิเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้จั่งซี้นะแหมค่ะทุกคน ลำไยก็มักฟังเนาะค่ะ พอลำไยฟังแล้วลำไยก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเฮานะคะ มันก็ได้ผลแหมค่ะทุกคน มันได้ผล พอมันได้ผลแล้ว บัดนี้ลำไยก็เลยอยากมาเว้านะคะ ให้ทุกคนได้ฟังนำกันจั่งซี้นะคะทุกคน แต่ว่าลำไยก็บ่รู้ว่าไผมีปัญหาหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ นะคะ ก็เลยเว้าเป็นรวมๆ ไปนะคะทุกคน เว้าเป็นรวมๆ ไปนะคะ อันใดที่ลำไยรู้ ลำไยก็เว้าได้ อันใดที่บ่รู้เฮาก็ถามกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้รู้จักเบิดนะคะ คือจั่งลำไยก็แนะนำหมู่หลายคนนะคะ เขาก็ผ่านไปได้ด้วยดีจั่งซี้ ก็ลองไปใช้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลำไยก็มาใช้ในชีวิตนี่ล่ะค่ะทุกคน ความคิดนะคะ ความคิดของเฮานั่นล่ะค่ะ ที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดของเฮา ความคิดจินตนาการนะคะ ถ้าเฮาบ่คิดหลาย บ่คิดมาใส่ใจนะคะ เฮาก็ผ่านมันไปได้นะคะ เฮาก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะคะ คือจั่งตอนนี้เรื่องการงานของลำไยคือกันค่ะ ตอนแรกลำไยก็คิดเด้อค่ะว่าเอาจั่งใดดีน้อ ลำไยจะกลับไปอยู่บ้านหรือว่าสิเฮ็ดงานอยู่นี่ต่อหรือจั่งใดดีน้อ จั่งซี้นะคะทุกคน เฮาก็คิด คิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดหลาย หลายอย่างมากเลยค่ะทุกคน คิดหลายอย่างมากเลยนะคะ ลำไยก็เลยถ้าเบิ่งก่อนนะคะทุกคน ถ้าเบิ่งสถานการณ์ก่อน เพราะว่าตอนนี้โรงแรมของลำไยก็บ่ทันได้เปิดนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังปิดปรับปรุงรีโนเวทอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังเปิดกิจการอย่างเช่น ล่องเรือจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของร้านอาหารนะคะ ดีลกับลูกค้าไปนะคะ ร้านอาหาร แล้วก็ขายพวกอาหาร ขายพวกแคเทอริงนะคะ พวกไอ้งานเลี้ยงนะคะ ต่างๆ อิหยังที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ งานเลี้ยงอยู่เอาท์ดอร์จั่งซี้นะคะทุกคน พู้นล่ะค่ะทุกคน สิเปิดช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะคะ แถวพัทยานะคะ แถวนี้นะคะ ถ้าอยากมาล่องเรือก็บอกลำไยได้เด้อค่ะทุกคน <laughs> ถ้าอยากมาล่องเรือนะคะ ลำไยก็มีเรือนะคะ มีเรือแบบเทิงเช่าเหมาลำ เทิงเป็นแบบจอยทริปก็มีนะคะทุกคน เป็นไพรเวทนะคะ ส่วนตัวก็มีนะคะ เป็นเรือยอชต์นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ใจน่ะอยากกลับไปอยู่บ้านนะคะทุกคน อุ้ย ร้อน ร้อนมากเลยค่ะทุกคน <laughs> พอดีพี่เพิ่นรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ อากาศร้อน เหมาะสำหรับไปเที่ยวทะเลนะคะทุกคน มาเที่ยวทะเล มื้อนั้นลำไยก็ไปบางแสนเนาะค่ะทุกคน สวยๆ ค่ะทุกคน หาดบางแสน แต่ว่าไปฮอดยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นๆ ก็เลยได้มีโอกาสนั่นแหละค่ะทุกคน ถ่ายพระอาทิตย์นะคะเนาะ พระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน เหมาะสำหรับแบบไปปูสาด ปูเสื่อนะคะเนาะ เอากับข้าว เอาอิหยังไปกินนะคะทุกคน อากาศร้อนค่ะทุกคน คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะทุกคน มื้อนี้ลำไยก็มาทักทายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ มาทักทายพี่น้อง มันคือมืดแท้ค่ะทุกคน จ้าทุกคน มาต่อเนาะค่ะ เมื่อกี้นี่มันฮ้อนโพดค่ะทุกคน <laughs> มันฮ้อนโพดนะคะเนาะ ลำไยก็เลยออกมานะคะ ออกมาตรงฮ่มนี่แหละค่ะ ก็เลยออกมาข้างนอกรถเนาะค่ะเนาะ มานั่งในตรงฮ่ม แต่ว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยลมพัดเย็นดีดีค่ะทุกคน แต่ลำไยบ่แน่ใจว่าเสียงลมมันสิเข้าบ่เนาะค่ะทุกคน โอ้ ย้านมีแต่เสียงลมอยู่ค่ะนี่ทุกคน นะคะ ย้านมีแต่เสียงลม ก็ได้อยู่ค่ะทุกคน เสียงได้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย ลมเย็นดีมากค่ะทุกคน นะคะ ลมอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ลำไยเว้าฮอดไสล่ะค่ะทุกคน อุ้ย ลมเย็นดีคักเลยค่ะหม่องนี้ทุกคน ลมพัด ลมพัดวีวีเลยค่ะทุกคน หมวกสิปลิวเลยค่ะ อากาศดีค่ะ นั่นนะคะ นี่ค่ะทุกคน นะคะเนาะ เฮาก็มาเว้าต่อนะคะทุกคน นี่แหละ ลำไยก็ฟังมาหลายๆ หม่องหลายๆ อย่างเนาะค่ะ เฮาก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเฮา มันก็ดีค่ะทุกคน มันก็เป็นผลดีนำชีวิตนะคะ แต่ลางเทื่อมันก็คิดบ่ตก ลางเทื่อก็ได้ ลางเรื่องแล้วค่ะทุกคน ลางเรื่องก็คิดบ่ตก เฮาก็ค่อยๆ คิดไปนะคะทุกคนเนาะ ค่อยๆ คิดไป ใช้ชีวิตของเฮาไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้จับหมวกไว้ หมวกสิปลิวนะคะ สิบ่ได้ซื้อไมค์บ่นี่ทุกคน <laughs> นะคะ สิได้ซื้อไมค์นะคะเนาะ มันจะได้เสียง บ่มีเสียงลมเสียงหยัง แต่อันนี้ก็เฮ็ดนี่แหละค่ะทุกคน เฮ็ดตามมีตามเกิดนะคะทุกคน แบบว่า <laughs> เฮามีอันใดเฮาก็ใช้อันนั้นนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ ถ่ายจากโทรศัพท์ แล้วก็เว้าแบบสดๆ บ่มีตัวช่วยเลยค่ะทุกคน แต่ลมเย็นดีดีค่ะทุกคน แต่มันมีคลิปบางคลิปที่ก่อนหน้านี้ที่ลำไยเคยถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ เวลาลำไยเว้า เว้าสดนะคะทุกคน โอ้ย แบบว่าลมแฮง แล้วก็บ่ได้ยินเสียงนะคะ บ่ได้ยินเสียงที่ลำไยเว้า ได้ยินแต่เสียงลมนะคะทุกคน ลมเย็นค่ะ ลมเย็นดีค่ะ นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ลำไยก็เลยมักนะคะ มักเว้าไอ้เรื่องที่แบบเป็น ที่ทำให้เรามีพลัง ที่ทำให้เราแบบว่า ข้อคิดดีๆ จั่งซี้แหมค่ะทุกคน มักเว้าแล้วก็มักฟังนำนะคะ สิ่งที่เฮ็ดให้เราแบบว่ามีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิต ที่จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันประสบผลสำเร็จ คือเอิ้นว่าเป็นแรงจูงใจนะคะ เป็นแรงจูงใจนะคะ ลำไยก็เลยได้มักเว้าเรื่องนี้จั่งซี้นะคะทุกคน เพื่อแบ่งปันนะคะเนาะ เพราะว่าลำไยก็ได้รับจากคนที่เคยเว้าจั่งซี้นะคะ เว้าลำไยก็ไปฟังนะคะ โค้ชคนนั้นคนนี้เพิ่นเว้าจั่งซี้นะคะทุกคน ลำไยฟัง ลำไยก็ได้ข้อคิดนะ ลำไยก็ดีขึ้นจั่งซี้นะคะ การใช้ชีวิตของเรามันก็ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตเนาะค่ะเนาะ ข้อคิดต่างๆ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้แหมค่ะทุกคน ลำไยก็เลย นี่แหละ ก็เลยว่า ดีเนาะ จั่งซี้นะคะทุกคน เราก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ ที่เพิ่นมีปัญหา หรือว่ามีแรงบันดาลใจอิหยังต่างๆ จั่งซี้นะคะ คือจั่งตอนแรกไอ้ลำไยก็บ่ได้คิดเด้อค่ะ บ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ดยูทูบนะคะ บ่ได้คิดที่จะมาเฮ็ดตรงนี้เนาะ ลำไยก็ไปฟังอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นบอกว่า อุ๊ย เฮาบ่ต้องว่า ตอนแรกลำไยก็คิดว่าลำไยต้องพร้อมซะก่อนนะคะ ต้องพร้อม ต้องมีกล้องอย่างดี มีไมค์ มีอิหยังว่าครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ต้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้เป็น เฮ็ดตัดคลิปตัดหยังเป็นจั่งซี้นะคะ ก็ถ่าอยู่ค่ะ แบบว่าสิเฮ็ดแต่โดนแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อจั่งซี้แหมค่ะทุกคน มีแต่ถ่าว่าเดี๋ยวสิเฮ็ด สิเฮ็ด สิเฮ็ดนะคะ บ่ได้ลงมือจักเทื่อ บัดทีนี้ลำไยก็เลยไปพ้อคลิปคลิปหนึ่งที่เพิ่นบอกนะคะว่า คันเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดเลย ลงมือเฮ็ดเลย เฮ็ด บ่พร้อมหรือหยังซี้ เรามีเครื่องมือหยังแหน่ เราก็เฮ็ดไปก่อนนะคะ อันใดที่มันใช้ได้ เราก็เฮ็ดไปเลย เพิ่นว่านะคะเนาะ ลำไยก็เลยลองมาคิดเบิ่ง เออ ลำไยก็มีโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ก็อัดวิดีโอได้เนาะ แล้วก็มีแอปนะคะ แอปที่เพิ่นเฮ็ดเป็นคลิปตัดต่อวิดีโอจั่งซี้นะคะทุกคน เฮ็ดแบบง่ายๆ เอามาต่อกัน เอาคลิปหลายๆ คลิปมาต่อกันก็เป็นวิดีโอหนึ่งจั่งซี้นะคะทุกคน เราก็เฮ็ดง่ายๆ ไปก่อนนะคะ เออ แล้วก็มีแค่นี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ ลำไยก็เลยโอเค ก็เลยว่าลงมือเฮ็ดเลยจั่งซี้นะคะเนาะ ลำไยฟังเพิ่นเว้านะคะ มันก็มีแรงบันดาลใจว่าเฮาก็เฮ็ดเลยดีกว่าจั่งซี้นะคะ ลำไยก็เลยเฮ็ด ถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้นะคะ ตอนแรกที่ลำไยเฮ็ด บัดนี้พอเราเฮ็ดแล้ว บัดนี้เราก็ โอ้ เราแบบว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เออ เราก็อยากแบบว่า หนึ่งแหละ จุดประสงค์เราหลักๆ คือเราอยากถ่ายทอด แล้วก็อยากเก็บสิ่งที่เราถ่ายทำ สิ่งที่เราแบบว่าบันทึกไว้อะ เก็บไว้ท่าเบิ่ง อันดับแรกคือเราอยากบันทึกวิดีโอ บันทึกภาพเก็บไว้ท่าเบิ่ง สอง เราก็ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนำ แล้วก็เราก็ได้มีหมู่นะคะ มีหมู่นำจั่งซี้นะคะทุกคน นะคะเนาะ ได้รู้จักนะคะ ได้รู้จักหมู่พวกเยอะขึ้นจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วก็ได้รู้ว่าแต่ละคนเพิ่นใช้ชีวิตแบบใดน้อจั่งซี้นะคะ เพราะว่าในยูทูบมันก็จะมีแบบว่า แต่ละคนเนาะค่ะเนาะ สนใจคนละแบบ ทำกับข้าว ปลูกผักนะคะ เลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงหมาจั่งซี้นะคะทุกคน นะคะ นั่นแหละ ลำไยก็เลยเฮ็ด ลำไยก็เลยเฮ็ดเลยจั่งซี้นะคะ เฮ็ด ก็จนมาฮอดตอนนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> เออ ก็เฮ็ด นั่นแหละ ลำไยก็เลยอยากไปอยู่บ้านนะคะ เพื่อจะแบบว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง แล้วก็ถ่ายทอดชีวิตไปเรื่อยๆ นะคะทุกคนเนาะ มันมีความสุขค่ะ เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เรามัก สิ่งที่เราเฮ็ด เรามีความสุขนะคะ เราก็เฮ็ดไปนะคะทุกคน เราก็เฮ็ด เรามีความสุข อันที่จับนี่หมวกสิหลุดเด้อค่ะทุกคนนี่ ย้านหมวกหลุด ย้านลมพัดนะคะ <laughs> อากาศดีนะคะทุกคน ลมพัดเย็นส่วยๆ เลยค่ะ มีแสงแดดจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> นะคะทุกคน คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะทุกคน คุยกันเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดี อากาศเย็น ตอนนั้นลำไยอยู่ในรถ ตอนนั้นลำไยอยู่ในรถแล้วก็เปิดประตูแง้มๆ ออก มันก็อยู่ได้อยู่ค่ะ ตอนนั้น บัดนี้พอดีว่าหันหน้ารถไปจอดอีกทิศทางหนึ่งนะคะทุกคน บัดนี้มันก็เลยอยู่บ่ได้ พอเราอยู่โดนๆ แล้ว ถึงแม้เราสิเปิดประตูแง้มๆ ลมมันบ่ได้พัดเข้าทางนั้นนะคะ มันพัดเข้าอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน คลิปนี้ลำไยกะมาเว้าทักทายพี่น้องคือเก่านะคะ มาทักทายพี่น้องคือเก่านะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะทุกคน อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง มีหยังก็แบ่งปันเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะทุกคน แบ่งปัน เว้าสู่กันฟัง เว้านัวหัวม่วนไปนำกันนะคะ ลำไยเว้าฮอดเรื่อง พอเว้าเรื่องนี้แล้วนะคะ ลำไยก็คิดพ้อเรื่องที่แบบว่า อิหยังก็ความคิดนะคะ ความคิดที่ เขาเอิ้นว่าความคิดของเราน่ะแหมค่ะทุกคน ความคิดเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะทุกคน แต่ว่าใจเรานี่แหละค่ะ ใจเรานี่แหละ มันสิแบบว่า มันสิท้อก่อนน่ะแหมค่ะทุกคน ซึ่งใจกับความคิดนี่แหละค่ะ เนี่ย ลำไยกำลังต่อสู้กับความคิดเจ้าของนี่แหละค่ะทุกคน ความคิด แล้วก็กับใจเจ้าของนะคะ แล้วก็ต่อสู้มาเรื่อยๆ นะคะ ทุกมื้อนี้ก็ โอ้ย มีความสุขเลยค่ะทุกคน มีความสุขกับชีวิตเจ้าของนะคะเนาะ อ้วนขึ้นค่ะทุกคน อยู่ดีกินแซ่บ อ้วนแบบว่า น้ำหนักขึ้นเลยค่ะทุกคน เบิ่งอันคางเคิงนะคะ <laughs> น้ำหนักขึ้นหลายค่ะทุกคน คอก็เป็นสันเลยค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ กินข้าวแซ่บนะคะ แต่ลำไยบ่ได้ทำคลิปเลยค่ะทุกคน บ่ได้มีโอกาสทำคลิปกินข้าวเลยเนาะค่ะเนาะ กินส้มตำของที่ลำไยมัก เพราะว่าหยังติทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ลำไยงดก่อนน่ะแหมค่ะ งดไอ้ที่สิกินหลายๆ เนาะค่ะเนาะ แต่กินน้อยๆ ได้อยู่ เพราะถ้ากินน้อยๆ มันก็บ่พอสิได้เฮ็ดคลิปน่ะแหมค่ะทุกคน ลำไยก็เลยว่า เดี๋ยวถ้าลำไยหายดีนะคะ โรคกระพงกระเพาะดีขึ้นแล้ว ลำไยเขาค่อยมาทำคลิปกินกับข้าวนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย ลมเย็นดีค่ะทุกคน ลมพัดดีคือหยังนี่ หมวกลำไยสิปลิวนะคะ ลำไยก็เลยจะต้องจับไว้ อากาศดีนะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิโดนเกินไปเนาะค่ะ ลำไยก็มาทักทายพี่น้องนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเนาะ ที่สิได้แบบมาเว้ากันนะคะ ก็นี่แหละ เรื่องหมาเฮานี่แหละเนาะค่ะทุกคน ที่ลำไยล่ามเพิ่นไว้น่ะแหมค่ะ ผูกเพิ่นไว้นะ ผูกเพิ่นไว้แบบว่า เพื่อนบ้านเพิ่นสิว่าให้นะคะทุกคน เฮาก็เลยต้องผูกไว้ซะก่อนนะคะ นะคะ แต่พ่อกับแม่นี่ โอ้ย ลำไยกับอ้ายนี่แบบฮักหมาเนาะค่ะเนาะ ฮักเพิ่นน่ะแหม บัดนี้เฮาก็บ่อยากผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะ <laughs> แต่ก็ต้อง นั่นแหละค่ะ ต้องทำใจ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาฝากไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ย้านหมวกปลิวค่ะทุกคน ลมพัดแฮงจ้า